สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะมาตามคุณแม่นะคะหวยออกแล้วนะคะเลข แปดสามสามแปดเนาะที่คุณแม่ได้เลขสามแปดนะคะให้ย้ำเลขนี้โค้งสุดท้ายที่เอสมาเมื่อเช้านี้นะคะเดี๋ยวเราไปเข้าไปคุยคุณแม่ว่าคุณแม่ถูกเลขนี้หรือเปล่านะคะคุณแม่ซื้อเยอะไหม สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า สวัสดีค่ะ
เลขคุณแม่นี่ปังมากเลยนะคะพอดีว่า เอฟ ซี เขาให้มาถ่ายว่าโค้งสุดท้ายของคุณแม่นี่จะได้เลขอะไร เป็นยังไงคะหลังจากที่เลขออกแล้ว
ก็ให้ก็ให้ อันนี้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่มายังไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวยังไม่ฝันมา
ไม่ใช่ค่ะพูดถึงว่าเลขที่แม่ซื้อแปดสามสามแปดเนี่ย
อืม
แม่ซื้อตัวเท่าไหร่
คงแม่เนาะ <laughs> ซื้อสามร้อยคูณร้อย
แม่มั่นใจมากเลยนะเลขเนี้ย
เอาร้อย มั่นใจใส่สามร้อยแล้วก็คิดได้ว่าเออไม่เอาเอาร้อยคูณร้อย
ได้งวดที่เท่าไหร่แล้วคุณแม่
งวดที่งวดที่หกนี่แหละ
งวดที่หก
งวดที่หกแล้วอืมที่ฝันนะ
ค่ะ แล้วคุณยายถูกไหมคะคุณยายคุณแม่ได้บอกไหม
บอก
บอกเนาะคุณยายก็ถูกคุณพ่อมาแล้วค่ะคุณพ่อเป็นยังไงคะ
จะได้ห้าสิบ
เลขสามแปด
ได้ร้อยหนึ่ง
เฮหน่อยค่ะคุณพ่อ <laughs> ได้ร้อยหนึ่ง
จ้ะ
คุณปู่ก็ให้แม่นเนาะสี่สามเจ็ดให้ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะคุณแม่มั่นใจ
ก็แม่บอกว่าสามเจ็ดกับสามแปดไงบอกสองเลขเองให้กลับด้วยว่าอย่างนี้
อืม ค่ะ
ปิ้งปลาเราต้องกลับอยู่ดีเลยเนาะ
อืม
อืมแล้วก็กลับแค่นั้นเอง
คุณแม่ฝันแม่นมากเลยนะคะ บอกว่าเลขจะคล้ายๆคุณปู่แต่ให้ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
จ้ะ
อืม
ให้ขึ้นเต็มก็ให้ขึ้นก็บอกแล้วว่าสามแปดสามเจ็ดสามแปด
อืมคุณ
ตอนเช้าเขามาถามก็บอกว่าสามเจ็ดสามแปด
ได้แค่สองตัวเองเลยเนาะ
จ้ะแค่นั้นเอง
อืมไม่ได้ซื้อเยอะแล้วลอตเตอรี่ได้กี่ใบคะลอตเตอรี่
ไม่ได้เลยไม่ถูกเลย
ไม่ได้ซื้อสามแปดแปดสามเหรอคะ
ไม่ซื้อแต่ซื้อแต่สามแปดแปดสามได้ซื้อ
อืมแต่แปลว่าจะเอาตรงๆเลย
เอาตรงๆเลย
น่าเสียดายเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวงวดหน้าจะไม่พลาดเลยนะคะคุณผู้ชมคุณยายฝันแม่นนะคะ
หน้าจ้ะ จ้ะ
ท่านได้มาหกงวดแล้วแอดก็เลยมาถามคุณแม่ว่างวดนี้ที่คุณแม่ให้แปดสามสามแปดเนี่ยคุณแม่ ถูกเยอะไหมแต่ว่าแถวนี้เนี่ยคุณยายเขาถูกกันเนาะ
ถูก
คุณแม่บอก
ก็ถูก
ไม่ออกไปสามแปดบอก
จ้ะบอกเขาเจ๊บอกเขาเจ๊ไม่มาเมื่อเช้านี่เจ๊บอกบอกเขาว่าสามแปดเอาสามเจ็ดสามแปด แค่นั้นเอง
เลขล่างล่ะ
เลขล่างออก
เลขล่างออกแปดสามค่ะ
แปดสาม
อืมพอดีว่าเข้าเลขคุณแม่เป็นยังไงคะ
ไม่ได้
ถูกแปดสามไหม
ไม่ได้ทุก
คุณแม่เป็นแฟนรายการ เอฟ ซี
เจ็ดหนึ่ง
ได้เจ็ดหนึ่งไหม
นะ
ได้เจ็ดหนึ่ง อืม แถวนี้ก็เนาะคุณแม่บอกทุกคนเลยนะว่า
ไอ้ทั้งบนข้างล่างเจ็ดหนึ่งก็ได้เลี้ยงเมียนแหละ
แปดสามสามแปด สามเจ็ดเจ็ดสาม
คุณเมียนไหนบอก เดี๋ยวบ้างกลับต้อง เอ๊ะยั่วจะรวกบอกเอา
คุณแม่ทำแคบหมูขายด้วยเนาะ
จ้ะ
เอฟ ซี
จ้ะ
นี่นะคะ ถุงละสิบบาทเยอะมากเลยเนาะคุณแม่เนาะ
<laughs> ทำเอง
ทำทำทุกวันไหมนี่
บางวันก็ได้ทำ <laughs> จ้ะถ้าถ้ามีเวลาก็ได้ทำอยู่
ทำทุกวันไหม เอฟ ซี นะคะ ใครที่อยากจะทานแคบหมูนะคะ นี่ ถุงละสิบบาทนะคะ คุณแม่ทำเอง
<laughs>
คุณแม่เอาไปขายที่ไหนหรือว่าส่งต่อ
เอาขายในบ้าน <laughs> บางคนก็ส่งเขามาเอาจ้ะบางคนก็ส่งเขา
อ๋อขายในบ้าน อืมแต่ทำไม่เยอะทำพอขายเนาะ
จ้ะทำพอขาย
ค่ะ เนาะยังใหม่ๆสดๆอยู่เลยนะนี่
ทำเองเรียนเองทำเองบาง
คุณแม่คะเดี๋ยวงวดหน้าว่าจะมาตามต่อ
จ้าเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งก่อนให้ฟันก่อน
จะให้คุณแม่ฝันก่อน สักอาทิตย์หนึ่งเนาะ
<laughs> จ้ะ
ให้ เอฟ ซี ได้ตามตอนนี้ก็
เดี๋ยวฟัน
เอฟ ซี ก็กำลังจะตามคุณแม่อยู่ว่า ให้มาถามโค้งสุดท้าย วันนี้ก็ได้สามแปดถูกเต็มเต็ม
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยแหละถ้าใครรู้จักซื้อ
อ๋อหกงวดแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
จ้ะ
ค่ะแอนมาติดตามคุณยายฝันแม่นนะคะ ท่านถูกวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามแปดแปดสามนะคะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ